สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังช่องตื่นมาตอแหลนะคะ วันนี้แอดมีตังค์แล้วนะ เดี๋ยวจะมาซื้อลอตเตอรี่ให้ดูมาเข้าไปเลย อ่ะเปิดเป๋าตังค์ขึ้นมา อ่ะกดรหัสผ่าน โอเค แล้วมันก็จะพาเราไปที่ น่ารักเนาะอ่ะปิดโฆษณานี้ลงไปอ่ะจิ้มขึ้นมาซื้อสลากดิจิตอลนะคะ วันนี้ แอดชอบ 03 นะ เรามาค้นหากันเลย 03 อ่ะ อันนี้ค้นหาเลยนะ ในราคา 80 บาท เห็นไหม สังเกตไหม 03 เยอะมาก ข้างหน้าไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็มันก็มีเยอะนะ ก็ราคา 80 บาท อะไรอย่างเงี้ย ดูชอบเลขไหน คิดว่าเลขไหนเป็นรางวัลที่ 1 ก็กดไปเลยนะจ๊ะ แต่แอดจะมาซื้อในราคาที่ถูกกว่านี้ อีกนะคะ นี่ค่ะ กดลงเลย ลดราคา แล้ว 03 ที่แอดต้องการเนี่ย มันก็จะอยู่ในราคา 79 บาท อ่ะ เราก็เลื่อนลงไปเลย เราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนถูกรางวัลที่ 1 แต่บังเอิญว่าชอบ 03 ใช่ไหม แล้วมาราคา 79 ถูกกว่าตั้งบาทหนึ่งโอเค นะ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ คือแบบดูว่าเฮ้ยชอบเลขไหน ไหนๆเราก็ชอบ 03 แล้วใช่ไหม เราก็ลองแบบ เผื่อโชควาสนาพาไป หาเลขที่มันพอจะเป็นรางวัลที่ 1 อะไรแบบเนี้ย ก็เลื่อนไปจ้ะ เลื่อนไป จะถูกโฉลกไหม จะมีไหม อะไรอย่างนี้นะ ก็ยังไงก็เอา 03 ไว้ก่อนเนาะ แต่ไอเรื่องจะถูกรางวัลที่ 1 อะไรนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็โชคลาภวาสนาของแต่ละคน อ่ะ แอดเลือกแล้วนะ 760 703 เห็นไหมว่า เราจะได้ลอตเตอรี่ราคาลดในราคา 79 บาท แล้วทีนี้เผื่อคนที่อยากได้หลายใบนะคะ ซึ่งสมมุติว่าอยากได้มากกว่า1อ่ะ เราก็มากดค้นหาตามเลขนั้นเลย 760 703 เห็นไหมตรงตามนั้นเลย เราก็ค้นหา มันก็จะได้เลขเดียวกันเนี่ย แต่ในราคา 80 บาทนะคะ เพราะร้านค้าเหล่านั้นเขาไม่ได้ลดราคาเหมือนร้านนี้ที่แอดกดจิ้มไปที่ว่าลดราคาก็คือลดมา 1 บาทนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ถ้าใครมีกำลังซื้อก็ซื้อไปเลยนะ แอดก็จะชำระเงินแล้วนะ แต่ว่าบอกก่อนว่าทุกคนต้องมีตังใน G Wallet นี้ก่อนนะ ก็เติมตังใส่เข้าไปเลยนะ ของแอดนี้ก็มีนี่เลย 87 บาท เนี่ย ถ้าซื้อใบเดียวได้ 6 ล้านก็คุ้มนะ ได้ 6 ล้านก็ยังคุ้มจะตายไป อ่ะ ใส่รหัสพิน 6 หลักของท่านนะคะ ไม่ใช่ของแอดมินนะคะ ของท่าน อ่ะชำระเสร็จแล้ว อ่ะ บันทึกเรียบร้อย อัตโนมัติ เห็นไหมสลากที่เราซื้อ เห็นไหมว่างวดปัจจุบัน เห็นไหม16 ธันวาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ก็ยังไม่ถึงเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังให้เวลาไปลุ้นกันได้นะ เห็นไหมที่งวดย้อนหลังของแอดนี่ก็ยังมีอยู่ ซึ่งมันไม่ถูกหรอก เพราะว่าสลากดิจิตอลมันดีอยู่อย่าง ก็คือถ้ามันถูกมันก็คงมาบอกเราแล้วอะนะ อันนี้ก็ไม่รู้จะรับซื้อคืนไหมอ่ะสรุปเลยคืองวดนี้แอดซื้อไป1ใบอ่ะเราก็กดจิ้มที่ลอตเตอรี่นะ แล้วก็เห็นใบแบบนี้เลยว่ามันขายแล้วมันเป็นของเรานะคะ1ใบตั้ง 79 บาท ซึ่งในนั้นมันก็ 80 บาทนั่นแหละ แต่ร้านค้าเขาเอามาลดง่ายไหมคะ ได้เลขชุดก็ได้ ถ้าคนมีตังซื้อ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ